โอเคน้องๆ คลิปนี้พี่ก็กลับมาเล่น Azzen'ka เหมือนเดิมนะ หลังจากคลิปที่แล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มีแบบว่าผลตอบรับอย่างดีนะ คลิปที่แล้วได้ ลงไปนะ ได้ประมาณ 400,000 วิวนะ คือผลตอบรับดีจัดอะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอเค คลิปนี้พี่ก็มาเล่นเป็น EP 2เลยนะ โอเคเวลแรกมาถึงแล้วก็มาดักพุ่มนะฮะ
The weak
ก็
wither under the desert sun.
โดนต่อยไปหนึ่งที วิ่งกลับเลยแล้วกัน
คุณแม่หนูเตรียมตัวเลย คือ
Watch your step.
อะไรจะขำทำไม
อยู่ดีๆคุณก็ว่าเสียง <laughs> ก็เราหัวขึ้นอยู่ดี
ถอย
นี่นะ
ก็กดหัวขึ้นลง
น้องๆเนี่ยโลมเราไม่อยู่ก็ไม่จำเป็นนะ เราคนเดียวก็ไหวนะน้องๆโอเคนะไอแรดมันก็ดัก
Life is all just a mirage.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เรานะต้นเกมมันแบบว่าเชิงเยอะนิดนึงนะ เจอแรดนะ
ฝากดูบัฟแดงให้ที
เดี๋ยวแม่งเจอผมตอน late game ไม่ได้เดินอะ โอเคนะแล้วก็ลงไปช่วยมูราดหน่อยนะ ดูท่าว่ามูราดจะแย่นะ แล้วเราก็มา ปล่อย skill 2ไป
Are you lost, traveler?
ย กไม่โดน ไม่เป็นไรนะ มันอยู่ในกำมือเราแล้ว มันจะตายแล้ว เนี่ยครับก็ skill 2เป็นทีเรียบร้อย first blood
I barely
เป็นไง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
shaken off the
แข็ง นี่ชิงไปหนึ่งที อุ้ยเคียมาจ้ามา ถอยก่อนฮะ โอ้โห อย่างนี้
An enemy has been defeated.
รอดยาก โอเค เราปล่อยตายเลยไม่เป็นไร
You have been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มังกรจะเกิดแล้ว
รวมตัว
เพื่อเราตายก็ไม่เป็นไรนะเมื่อกี้ มังกรยังไม่เกิด
รวมตัว Dragon and Slayer have appeared.
นี่เราก็มาเลย แต่ว่ามันจะตีดาร์กนะ
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
ครับ ยกไปครับ แข็งครับ ดูครับสเต็ป ดูนะ ไม่ตาย
โจมตีหอยเศร้าดราก้อน
ปึ๊บอุ้ยแข็งหมด แข็งหมด แข็งหมด อุ้ยเวล10พอดี
รวมตัว
นี่ไง ฮ่าฮ่า รอดได้ไงดูดิ
ด้วย
ไม่ส้มจัดอะ
An ally has been defeated.
ไม่มีใครทำได้นะ น้องๆอย่างเงี้ย มีพี่คนเดียว เออนะ ก็ดูไว้นะแบบ
Water is much sweeter
สเต็ปแบบ100 ดาวนะ
in the desert heat.
Azzen'ka นะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โคตรโหดอะ ถ้าน้องๆคิดว่าพี่ตึงฝากกดไลค์ด้วย กดไลค์มานะ คนละ1ไลค์ โอเคนะตอนนี้
Life is all just a
เราไปช่วย carry มั่งนะ
Ultimate ระวังพุ่มไม้ด้วย
carry เรามันจะเหงานะ แล้วก็ยกไปหนึ่งทีเรียบร้อยโดน
quicksand.
อุ๊ยไอ้เหี้ย อุ๊ยปิงว่ะน้อง ไม่อะไรนะ มันตาย มันตายอยู่ดีนะ มันตายอยู่ดี
An enemy has been defeated.
สวย นี่
An ally has been defeated.
คุ้มแล้วนะแค่เนี้ย
An enemy has been defeated.
ยังไงผมมาได้หมดเลย
Double kill.
มันเป็นแบบว่าการคำนวณแบบ IQ
Slayer has been defeated.
200 นะ
Are you lost, traveler?
เนี่ยเราก็กลับมาเคลียร์ creep เหมือนเดิมนะ แล้วก็เลือกไปช่วยเลนนะ ถ้ามันเลนไหนมันไปช่วยไม่ได้เราก็แช่กลางไปก่อนนะ เลนไหนมันไม่น่าเติมเราก็แช่กลางไปนะ ชิวๆนะ เล่น mage ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะ
An ally has been defeated.
แล้วก็ skill 2ไปก่อน trick คือ skill 2ไปก่อนนะ มันจะแบบ slow นิดนึงอะเราก็ค่อยยกง่ายนะ
ฝากดู buff แดงให้ทีป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่ครับ ก็มาเติมไฟนะ
Water is much sweeter in the desert heat.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your tower has been destroyed.
โอเคนะมัน ล่างเราจะแตกไปแล้วนะ
Watch your step.
โอเค จากนี้เราก็วนกลับมากลางนะเหมือนเดิมนะ ก็วนกลับมาเอา wave
ฝากดูแลกำลังไปช่วย
The weak
ชิวๆนะเล่น
wither under the desert sun.
mage สไตล์ผมนะ บางคนแม่งชอบไม่รับ wave อะแล้วทีนี้จนแล้วแบบก็โดนล้วงรัวๆนะ กลายเป็นว่าแจกเลยโดนรายงานอีก โอ้โห
ต้องการกำลังเสริม
นี่นะน้องๆต้องเล่นแบบตามพี่นะ พี่เล่นให้ดู
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคนะชุดนี้ก็เหมือนจะเติมได้นะ แล้วก็วิ่งมา skill 2 skill ulti ไป
Onslaught.
เรียบร้อย เนี่ย
An enemy has been defeated.
ไงง่ายปะ แรงอิมเล่นง่ายๆนะน้อง
Sky
ๆ ยกไปหนึ่งที skill 2ไป นะครับ เนี่ยไฟยังไงก็ชนะนะ พี่บอกเลย
Shut down.
Is all just a mirage.
แล้วยังไงครับ เรารอจังหวะนะ ยกไปหนึ่งที
Sky high.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จริงๆผมจะกลับบ้านแล้วนะแต่
ฝากดูแลป้อมด้วย
รอ skill cooldown เลยนะ
วอลไฮ
เหมือนเขา
ป้อม
Quicksand.
มาเติมเยอะนะครับ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่ครับ
Ally has been
ป้อมเรากำลังถูก
แรด
defeated.
โจมตี
เขาจะตายแล้วเขาอยู่ในปุ่มนะ
โจมตี
ผมยก
Your tower has been
เรียบร้อย
โจมตี
destroyed. You have defeated an enemy.
ไอ้ใครก็ได้มาช่วยกูกันดี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ปล่อยแตกเลยแล้วกัน
Your tower has been destroyed.
Are you lost, traveler?
น้อง คิวเราได้เปรียบนะแต่ป้
Sky high.
อมเราเหมือนจะหายไป3ป้อมเลย
โจมตี
แต่ไม่เป็นไรนะคิวนะ
Watch your step.
เกมนี้มัน ชนะที่คนนะน้องๆป้อมไม่ต้องสนก็ได้นะ
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เล่นตามพี่ ขึ้นกอแน่นอน
Water is much sweeter in the desert heat.
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
โอเคนะ
Sky high.
นี่ครับดักอนาคต
skill 2ยังไม่พร้อม
แล้วมารับเวฟเหมือนเดิม ชิวๆไม่ต้องทำอะไรเยอะนะตอนนี้ก็ปล่อยมันดันมานะ
The weak
เพราะป้อมเรามันหาย
wither
ช่วยด้วย
หมดแล้วอะ
under the desert sun.
วิส
เกี่ยวมาครับตอนไปหนึ่งทีโอ้โหยังเจ็บอะ
โจมตี รอส
โหมันตีเลย เอาตีได้ตีไปเลยนะแบบตอนมันแล้วแบบ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ทีมเราจะเล่นง่ายนะ ฝั่งมันจะไม่กล้าเข้าไฟนะแล้วแบบ ฝั่งเราก็มีแบบจังหวะ เปิดโอกาสให้ทีมเราเล่นได้เลยนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Life is all just a mirage.
ยกไปเลย คงคีปเก็บให้หมดนะ
รวมตัว
เราจะได้รวยๆ
Dark Slayer ให้ที
เนี่ยช็อตนี้ เราก็ดักไปนะก็รอมันดันมาเห็นปะเดี๋ยวมันก็ดันมาเองอะ
Are you lost, traveler?
เนี่ยเราไม่ต้องออกไปนะรอมันดันมา คือเล่นแบบให้ได้เปรียบนะ เนี่ยเหมือนจะมันจะมาโถมบนนะ ผมก็ดักกับมีหน้าตรงนี้แล้วผม
Destroyed.
เฮ้ยเฮียหลุดปุ่ม
In the desert.
ไม่เป็นไรนะเข้าเลย
ถอย
อุ้ย อุ้ยเฮียว่าฟิกฟิกฟิก กลางวงล้อมอ่ะกลางวงล้อมอ่ะ โอ
You have been defeated.
้ ไม่เป็นไรนะแรกนะ
An enemy has been defeated.
ขี่ รีบ
Your tower has been destroyed.
รีบไปหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ถือว่าได้แลก แล้วช็อตนี้ carry
An ally has been defeated.
ไม่ รอด โห ป้อมเรามันหายไปทีละป้อมแล้ววะ ฝั่งมันป้อมยังเลือดเต็มอยู่เลยอะ
The time has come for me to return.
เดี๋ยวผมเล่นให้ดู นะ เล่นยังไงนะสเต็ป100 ดาว นะ แบบ ช็อตเดียว
Flicker
จบบ้านเลยอะ
ยังไม่พร้อม
Watch your step.
เนี่ยน้องๆ รอมีหน้าอย่างเดียวนะเกมนี้
The weak wither under the desert sun.
รอมีหน้าเกี่ยวมาอย่างเดียว ช่วงกลางเกมเราไปแหลมไม่ได้แล้ว
ถอย Recovery ยังไม่พร้อม โจมตี
ก็รอมันดันมาอย่างเดียวนะทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้
โวฮาน
คือยิ่ง late เรายิ่งแรงนะ Azzen'ka นะ
All just a mirage.
Azzen'ka คือตัว late นะน้องๆ เนี่ยยกไปหนึ่งที เจ็บจัดอะ
Flicker ยังไม่พร้อม
นี่ครับ สีมันแหลมนะ มันมาดักนะ
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย คือถึงป้อมเราจะเสียเปรียบแต่กันกันเราได้เปรียบนะ
Double kill.
แล้วแบบทีมเราตัวเลทด้วย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เราก็รับเวฟนะ
Are you lost,
ชิว
skill
traveler?
ๆรวยเราก็ชนะแล้วนะ
item cooldown อยู่ ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ครับเรียบร้อย
รวมตัว ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
จบไปที
Defeated an enemy.
solo queue อ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ระวัง พุ่มไม้ด้วย ต้องการกำลังเสริม รวมตัว รวมตัว รวมตัว
ฝั่งมันตายแล้วก็เก็บมังกรนะ วิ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  อะไรวะน่ะ โคตรแรง
Dragon has been defeated.
นี่ครับ ตัวแหลมเรียบร้อย
ถอย
หนึ่งอติเท่ากับ1คิวอ่ะ อุ้ยแวนฟิก
ถอย
แวนฟิกเหมือนกัน
Flicker ยังไม่พร้อม
The weak wither under the desert sun.
ฝากดู buff ฟ้าให้ที ระวังพุ่มไม้
Life is all just a mirage.
Timing นี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็มันจะเป็นแบบช่วงดักคิวนะน้องๆ เนี่ย เห็นปะ เรียบร้อยแตก
An enemy has been defeated.
รวมตัว Flicker ยังไม่พร้อม
Watch your step.
Flicker พร้อมแล้ว Dark Slayer ยังไม่รวมตัว
นี่ครับเรามันตายแล้วนะ แล้วก็มังกรเกิดด้วยนะ
กำลังไปช่วย
แล้วก็เอามังกรเลย
พี่มาแล้วน้อง
Dark Slayer has been
เจ๋งแจ๋ว
envelops me.
อุ้ย
Water is much sweeter in the desert heat.
รอเนี่ยนะ รอดันบ้านมาเลย รอไปมังกรนะ เดี๋ยวรอมีหน้าเกี่ยวมานะน้องๆ
The weak wither under the desert sun.
ไม่ต้องมีอะไรเยอะ เนี่ยเราทำอย่างนี้นะ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
เรา
Watch your step.
ชิงกด skill 2ชิงใส่มันนะ เราวางเสาไว้แล้วก็กด skill 2ใส่ไอ้นี่ไว้นะเสานะ ถ้ามันเดินมาบริเวณเสาเราอะคือมันเจ็บอะ
An enemy has been defeated.
เนี่ย น้อง ยกไปทีอุ้ยอุ้ย
Double kill.
เย็นดีน้องชาย
You have defeated an enemy.
เนี่ยตาย 3นะ
Your team has destroyed a tower.
Life is all just a mirage.
แล้วก็ขึ้นบ้านแม่งเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
นะครับ ดันป้อมเราดันทีเดียวนะเราไม่ต้อง ดันอะไร3ทางนะไม่จำเป็นนะ
An enemy has been defeated.
เนี่ยน้อง ตาย4 เรียบร้อยนะ
Your team has destroyed a tower.
มีกันที่ดัก เป็นไงฮะคิวสเต็ปผมมันแบบสุดโหดอยู่แล้ว เอาไปเล่นตามกันได้นะ
Victory!
นี่ MVP ด้วย โคตรโหดอะ ไม่ใช่ผมอะ คนอื่น เนี่ย100 ดาวนะแบบเต็มแบงค์อิมนะน้องๆ โอเคนะ เจอกันคลิปหน้าครับผม